โอ้โห นี่คือเมล็ดพันธุ์หรือว่า ฝักของไม้ป่านะ ใครรู้บ้างว่ามันคือฝักของอะไรเอ่ย ดูฮะ หน้าตาไม่คุ้นนะฮะ นี่ฮะ นี่ดูใบของเขา เป็นแบบนี้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวนครับ วันนี้เจอไม้ในสวนเด็ดๆเลยนะ ถือว่าเป็นไม้ที่หายาก ในโรงพยาบาลของเราเนี่ยน้าเล็กเห็นมีแค่ต้นเดียวนะ นั่นคือต้นกระพี้เขาควายนะ เป็นไม้ที่มีเนื้อแข็งมากๆเลย ไม่รู้ว่าความแข็งนี่ถือว่าใกล้เคียงพวกไม้พยุงเลยนะ แล้วก็ลายสวยงามนะ ลายสีดำๆนะ กระพี้เขาควายเดี๋ยวไปดูกันว่าต้นเขามีลักษณะเป็นยังไงนะ ต้นใบแล้วก็ที่สำคัญคือ เขาติดฝัก เดี๋ยวน้าเล็กจะพาเก็บฝักของเขาเอาไป เพาะ นะ แต่ น้าเองน้าเล็กคงไม่เพาะเองฮะเดี๋ยวจะให้ คุณหน่อยนะเป็นคนเพาะเพราะว่าเขา ถือว่า เราว่าเขามีพื้นที่มีอะไรที่จะพร้อมที่จะปลูกพร้อมที่จะเพาะ นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้นมันเป็นยังไงใบเป็นยังไงหรือว่าฝักของมันเป็นยังไง นี่ฮะ ต้นแฝดเนี่ยฮะต้น กระพี้เขาควายฮะต้นแฝดเลยต้นไม่ใหญ่ฮะไม่ไม่ได้ใหญ่มากมาย คือตอนที่เอามาปลูกเนี่ยน้าเล็กไม่เห็นตั้งแต่แรกไม่รู้ว่าเขา เอ่อ ขุดล้อมมาหรือเปล่า แต่น้าเล็กคิดว่าเขาน่าจะขุดล้อมมาเพราะว่ามันมีรอยตะปูฮะ นี่ฮะ เนี่ยมีรอยตะปู ตะปูไม่ใช่ตอกเข้าง่ายๆนะถ้ามีแก่นแล้วเนี่ยตอกเข้ายากมากเลย เนี่ย เนี่ยรอยตะปูตะปู ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูเปลือกของเขาเนี่ย เนี่ยออกแกะออกเป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะ โอ้โหปลวกชอบมากเลยเนี่ย แต่ว่าเนื้อในคง สัมผัสยากนะกินยากกินแล้วต้องส่ายหัวแล้วฮะนะนี่ดูฮะต้นของเขา ถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็งที่แข็งมากๆเลย และก็เป็นไม้ที่หายาก ลายสวยงามมากๆเลยนะเดี๋ยวน้าเล็กให้ดูลายของเขาด้วยนะ เนี่ย เนี่ยใบของเขาเป็นแบบนี้นี่ใบอ่อนนี่ จะดูกันใกล้ๆนะดูใกล้ๆ นี่ฮะ นี่ใบของเขา ดูตรง ปลายใบจะเป็น รอยหยักเหมือนหัวใจอะนะ เดี๋ยวเราไปดู ผลของเขานี่ นี่ผลของเขาเนี่ยก็เป็นฝักแบนๆนะเนี่ย เนี่ยเป็นฝักแบนๆอย่างนี้ เราเห็นมาหลายเดือนแล้วนะ มันยังไม่แก่สักทีนะ แต่ตอนนี้เริ่มมีบางส่วนที่มันมันแก่แล้วนะ เดี๋ยวน้าเล็กก็จะ เก็บเอาไป เพาะนะ แต่ว่าคงไม่เพาะเองนะ <laughs> ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเพาะ <laughs> ก็คือ คุณหน่อยจากบ้านบ้านไร่วังพยอมฮะ เขามีพื้นที่มีเวลาในการดูแลมีใน เรื่องของ การสะสมพันไม้ต่างๆนี่ เห็นไหมฮะ เป็นฝักแบนๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองแกะดูว่าข้างในเป็นยังไง เนี่ยเนื้อข้างในเขาเนี่ยนี่มันยังยังไม่แก่ยังไม่ยังไม่แห้งมันก็เลยเนื้อข้างในยังเขียวๆอยู่นะเนี่ย เมล็ดของเขาเป็นแบนอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราต้องเก็บเอาไป ผึ่งแดดไว้ก่อนนะท่านอันไหนที่มันยังไม่ยังไม่แห้ง อ่ะเดี๋ยวไปดูกลุ่มฝักของเขาว่าเขาอยู่ยังไง กิ่งของเขาก็จะมีฝักเนี่ย นะมีฝักแก่ด้วยนะฮะเนี่ย ฝักแก่ที่มันเป็นมันแห้งแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะ เนี่ยบางงานก็เป็นพวงอยู่นะ นี่ฮะกระพี้เขาควายนะ โรงพยาบาลของเราถือว่าโชคดีครับมีไม้ต่างๆนี่เยอะมากมายเลย ก็ เป็นโรงพยาบาลสร้างใหม่นะในรวมประมาณสักยี่สิบกว่าปี พอเริ่มสร้างเนี่ย ไปขอพันไม้เข้ามาปลูกโอ้โห ศูนย์พันไม้เขาก็ให้มาสารพัดแหละฮะมีอะไรก็ให้ให้ให้ เราก็มาปลูกกัน ทั้งต้นเล็กบ้างต้นใหญ่บ้างนะบางต้นก็ ต้นเล็กนะบางต้นก็ขุดล้อมมานะมีหลากหลาย นี่แหละฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีฮะที่ น้าเล็กได้ ชอบค้นคว้าเรื่องของสายพันธุ์ไม้นะ ใครมีอะไรจะคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรจะชี้แนะก็บอกกันได้เลยฮะนะ หรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับผมอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกินตะแรง Channel สวัสดีครับ